สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินนี่ก็จะมาแนะนำการเลือกซื้อโทรศัพท์มือ2ยังไงไม่ให้โดนหลอกนะคะสำหรับวันนี้มินนี่จะมาแนะนำในส่วนของ iPhone นะคะสำหรับใครที่ชอบซื้อมือถือ iPhone มือ2ต้องดูยังไงถึงจะไม่โดนหลอกสิ่งแรกที่เราต้องทำนะคะหนึ่งก็คือให้ดูที่เลข IMEI นะคะเลข IMEI ของ iPhone นะคะวิธีการดูนะคะจะมีหลายแบบเลยนะคะอยู่ที่ว่า iPhone รุ่นนั้นเป็นรุ่นอะไรมันจะมี iPhone 4 5 6 7 8 ไปจนถึง 10 ตอนนี้มีถึง iPhone 11 แล้วนะคะ วิธีการดูก็จะแตกต่างกันออกไปในของแต่ละรุ่นนะคะโดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเป็นมือถือiPhone ที่เปิดเครื่องได้เข้าหน้าจอหลักได้นะคะให้ทำตามแบบนี้เลย ให้เข้าไปที่หน้าจอตั้งค่าหรือ Setting ตัวนี้นะคะ นี่ อันดับแรกเลยนะคะ ต่อไปเข้ามาที่ General ตัวนี้ แล้วก็ About ค่ะ เราจะเห็นนะคะจะมีเลขโมเดลนะคะเห็นรุ่นของ iPhone ตรงนี้นะคะแล้วก็มี model number นะคะตัวนี้จะเช็คได้ว่าเครื่องนี้มาจากประเทศอะไรนะคะหรือศูนย์ที่ประเทศไหนนั่นเองนะคะ ต่อไป serial number นี่ก็จะเป็นตัวข้างล่างและเลข IMEI นะคะที่สำคัญก็คือตรงนี้นะคะ นี่เลย เลข IMEI 15 หลัก แต่ถ้าในกรณีที่ถ้าเปิดเครื่องไม่ได้ล่ะเราจะดูตรงไหนได้อีกบ้างนะคะถ้าเป็นรุ่น iPhone 5 iPhone 6 นะคะจะมีอยู่ที่ด้านหลังตรงนี้ ด้านหลังเนี่ยจะสามารถดูได้ถึงแค่ iPhone 6 Plus เท่านั้นนะคะ 6s 6s Plus นะคะ7 8 10 แล้วก็ 11 เนี่ยจะไม่มีเลข IMEI ด้านหลังแล้วนะคะถ้าด้านหลังไม่มีล่ะเราจะทำยังไงนะคะถ้าเป็นรุ่น iPhone 6s ขึ้นไปนะคะให้ดูที่ตรงนี้ค่ะรุ่นที่เป็น 6s ขึ้นไปนะคะจะมีเลข IMEI อยู่ที่หลังถาดซิม ดังรูปที่ขึ้นนี้นะคะโอเค การที่ดูเลข IMEI นะคะก็เพื่อว่าเราจะเช็คนะคะว่าโทรศัพท์ iPhone เครื่องนี้เนี่ยตรงรุ่นตรงสีแล้วก็ติด iCloud หรือเปล่านั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเช็ค iCloud กันค่ะ เข้าไปที่เว็บนะคะ www Google เลยก็ได้ค่ะ ตามนี้เลยนะ แล้วก็เข้าไปที่คำว่าเช็ค IMEI นี่ขึ้นแบบนี้นะคะให้เลือกเว็บไซต์ตัวนี้เลยนะคะอันแรกเลยนะ iunlocker.com นะคะกดเข้ามา แล้วก็ใส่เลข IMEI ที่เราได้มา15หลักนั้นลงไปนะคะ กดเช็คได้เลยนี่ โอเค ขึ้นแล้วนะคะ พอเราใส่เลข IMEI เข้าไปนะคะ กดเช็คนะคะ ก็จะขึ้นมาเลยนะคะ เครื่องนี้นะคะของมินนี่นะคะ iPhone 8 Plus 256 กิกนะคะ สีทองโกนี่นะคะ จะขึ้นรายละเอียดข้อมูลของตัวเครื่องก่อนนะคะ สมมุติอย่างเราจะไปซื้อใช่ไหมว่าเราสอบถามพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่เขาขาย เราขอเลข IMEI มาแล้ว เขาบอกว่าเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้ เราพอเราเอามา search นะคะ ก็เช็คได้ว่ารุ่นเนี่ย ตรงสีตรง ความจุเนี่ยตรงกับที่เขาแจ้งมาหรือเปล่า เราสามารถเช็คตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราเลื่อนดู เขาบอกว่าติด iCloud หรือเปล่า การเช็คติด iCloud หรือเปล่าให้มาดูตรงนี้นะคะ Find My iPhone /iCloud วันนี้ไม่ขึ้นเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคะว่าเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่สามารถเช็คได้ฟรีๆตลอด 24 ชั่วโมง แต่มันก็มีอยู่ว่าผู้ทำระบบในเว็บไซต์นี้บางทีเขาอาจจะไม่ได้มาว่าง นั่งแบบคีย์ข้อมูลให้เราตลอดเวลา ซึ่งตัวเนี้ยเราก็ต้องเช็คด้วยว่าสมมุติวันนี้เช็คแล้วยังไม่ขึ้น iCloud โอเค งั้นเดี๋ยว พรุ่งนี้ลองเอาเลข IMEI ตัวนี้มาเช็คใหม่ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ย ระบบข้อมูลตรงนี้จะขึ้นไม่เท่ากันเลยนะคะ บางวันก็ขึ้นแค่ 3 บรรทัด 5 บรรทัด หรือขึ้นมามากเลย อันนี้ก็คือแล้วแต่เว็บไซต์ของเขาแต่ตัวเนี้ยเช็คได้ฟรีๆเลย ไม่มีค่าบริการนะคะ โอเค อันนี้ก็ต้องให้เวลาเขานิดนึงเนาะ แล้วก็เราเองก็ต้องขยันเข้ามาเช็คดูด้วยนะคะ แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือกับคอมพิวเตอร์ได้นะคะ ก็คือเป็นโปรแกรม 3U2 นะคะ หรือว่า 3U2 นั่นเองนะคะ โปรแกรมนี้ก็จะขึ้นรายละเอียด แบบนี้ให้เลยนะคะ ตัวนี้จะละเอียดกว่าเว็บไซต์ด้วยนะคะ ก็คือจะเช็คได้เหมือนกันเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดตรงนี้ให้เลยนะคะ โอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจซื้อ iPhone มือ2แล้วมีปัญหา หรือว่ามีข้อข้องใจตรงไหนนะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามที่มินนี่ได้เลยนะคะ ที่ มินนี่ Mobile Expert ค่ะ ช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นทุกระบบเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้มินนี่ด้วยนะคะ